เอาละครับก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks แล้วนะครับก็ถ้าใครอยากจะช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะเอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะฮะก็จะเป็นแบบว่าการสร้าง Minecraft Build Hack นะครับผมในธีมของซัมเมอร์นั่นเองครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงซัมเมอร์อยู่พอดีเลยนะครับก็เลยแบบอยากทำนะครับผมเอาล่ะอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นสไลเดอร์กันดีกว่านะครับผมเรามาเริ่มจากอ่าตัวฐานก่อนดีกว่านะครับก็จะเป็นแบบว่าบล็อกคอนกรีตสีเหลืองเนี่ยครับผมวางเป็นสี่มุมขึ้นมาแบบนี้เลยครับฟืบนี่แล้วก็เอา spruce slab เนี่ยครับผมมาวางอุดตรงนี้ให้มันเต็มเลยนะครับและอย่างต่อไปก็จะเป็นรั้วครับผมรั้วไม้ birch ครับผมแล้วก็รั้วหินเหมือนกันอ่ะทำแบบนี้ให้มันครบสี่มุมเลยนะครับเราก็จะวางเป็น slab ไม้ birch นะครับผมในการปิดหลังคานั่นเองครับอ่าซึ่งอันนี้แล้วแต่แบบว่าเราจะตกแต่งยังไงเลยนะครับสมมุติว่าผมจะวางเป็นแบบอ่าเดี๋ยวเพิ่มมาหน่อยเป็นที่กันแดดครับผมเอาละต่อเพิ่มมานิดนึงนะครับโอเคแล้วก็ด้านบนเนี่ยเราก็จะวางให้มันมีอีกระดับหนึ่งครับผมเพิ่ม detail นั่นเองครับประมาณนี้นั่นเองครับผมเป็นสไลเดอร์เนี่ยมันก็ต้องมีทางขึ้นใช่ไหมครับซึ่งทางขึ้นเนี่ยเราก็จะทำอ่าตรงนี้นั่นเองคุณผู้ชมวางเป็นทางขึ้นกันเลยครับนี่มาด้านหลังครับผมวางด้านนี้นะครับให้มีที่วางต่อนั่นเองชั้นที่สองนะครับแล้วก็ชั้นสุดท้ายครับผมอ่าแบบนี้เลย สมมุติว่าเป็นทางขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่แบบเป็นสไลเดอร์ลงมานะครับผมตรงนี้เราก็จะวางรั้วกันไว้นั่นเองอ่าการตกนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นประตูรั้วครับผมเอาล่ะแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราจะบล็อกควานมาคุณผู้ชมเป็น slab นะครับวางเป็นแบบว่าบันไดมาเรื่อยๆครับผมเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยแล้วกันเอาล่ะค่อยๆวางมานะครับสมมติมาถึงตรงนี้แล้วก็อ่าหักลงแล้วกันเนาะเอ้ไม่ดิลงมาทางซ้ายหน่อยดีกว่าอ่าแล้วก็ลงมาทางนี้นะครับจะไปคุณผู้ชมน่าจะได้อยู่นะอาจจะต้องลองปรับแก้ดูนะครับผมว่าแบบน้ำมันจะทะลักหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องอ่าวางเป็น trapdoor นะครับผมปิดขึ้นมาข้างๆนั่นเองครับเป็นการกันไม่ให้น้ำมันไหลนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอลองวางดูก่อนแล้วกันว่ามันได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้เนี่ยค่อยปรับแก้นะครับเอาล่ะสมมติว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยทุบไปบล็อกหนึ่งครับผมเวลาน้ำมันไหลมาเนี่ยมันจะได้ลงมาบล็อกนี้นั่นเองนะครับวางไปไว้ตรงนี้เลยนะครับนี่น้ำมันก็จะไหลมาครับผมซึ่งอ่ะตรงนี้ทะลักนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราต้องเติมครับผมโอเคจากวันนี้เนี่ยเดี๋ยวลองดูใหม่แป๊บนึงนะครับวางไปเลยคุณผู้ชมน้ำมันก็จะไหลมาแบบนี้เลยครับแล้วก็ลงมาตรงนี้ครับผมไม่กระจายออกแล้วนะครับอ่าลุงก็จะได้เล่นน้ำแล้วคุณผู้ชมอย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะบล็อกนี้มาวางเพิ่มครับผมปึ๊บเป็นแบบว่าสระน้ำเล็กๆตรงนี้นั่นเองครับแล้วเราก็จะเปลี่ยนพื้นเนี่ยครับผมให้มันสวยขึ้นนั่นเองครับเป็น light blue glass terracotta นะครับผมเอาละวางไปเลยซึ่งสังเกตว่าตรงนี้ไม่มีน้ำใช่ไหมอ่ะเราก็จะเติมไปเองเลยครับนี่ประมาณนี้ครับผมและนี่คือสไลเดอร์ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับอ่าเหมาะสำหรับหน้าร้อนเลยครับผมไหนลองเล่นดูดิจากวันนี้ขึ้นมานะครับฟืบนี่แล้วก็เปิดครับผมสไลด์ไปเลยเอาล่ะตัวเรามันก็จะไหลมาแบบนี้เลยนะฮะพอไหลมาครับผมเราก็จะมาลงตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวลืมอุดโอเคเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็อย่างต่อไปเราจะมาสร้างเป็นสระว่ายน้ำนะครับผมคือมันเป็นสไลเดอร์แล้วเนี่ยสระว่ายน้ำมันก็ต้องมาดิครับซึ่งสำหรับขั้นตอนแรกเลยแล้วก็จะขุดหลุมเนี่ยครับผมขนาด สิบแปดต่อหก นั่นเองครับซึ่งขนาดเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมและเราก็จะขุดไปเลยครับความลึกจะเป็นแบบว่าสองบล็อกก่อนเนี่ยครับผมเริ่มแรกเนี่ยเซฟเป็นอากาศไปนั่นเองแล้วก็ตรงกลางเนี่ยครับผมขุดเข้ามานิดนึงนะครับเป็นชั้นที่สามนั่นเอง จัดไปเลยครับเอาล่ะสำหรับชั้นนี้เนี่ยซึ่งเราก็จะวางบล็อกนี้ไปเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชม light blue terracotta นะครับแต่ว่าไอ้บล็อกนี้เนี่ยถ้าเราวางรูปร่างสี่อันให้มันครบเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าสวยมากเลยครับผมอ่ะไปดึงนะมันจะต้องวางประมาณนี้ปะเอ้ยหรือด้านนี้วะผมก็ไม่ได้วางนานแล้วครับนี่มันจะเป็นรูปเหมือนแบบว่าดอกไม้หรืออะไรสักอย่างนะไอ้ขนาดที่ผมบอกเนี่ยคุณผู้ชมมันสามารถแบบสร้างให้มันพอดีได้เลยนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมค่อนข้างขี้เกียจเลยนะเดี๋ยวจะทำแค่แถวแรกนะครับเออว่ะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเราขี้เกียจเนี่ยเราก็สามารถใช้แบบ debug stick ในการหมุนได้นะครับผมอ่าเป็นไงคุณผู้ชมแถวแรกสวยไหมครับแต่ว่าแค่นี้ผมไม่ขี้เกียจแล้วแหละเพราะฉะนั้นนะครับเรามาเซตกันเลยดีกว่าถ้าคุณผู้ชมขยันเนี่ยก็สามารถไปเซตต่อเองได้นะครับและก็อย่างต่อไปครับผมสำหรับชั้นนี้เนี่ยมันก็จะเป็น quartz brick นั่นเองนะครับวางไปเลยเอารอบๆครับผมสระน้ำของเราเนี่ยมันจะต้องหรูหรานะครับพอชั้นนี้เสร็จเนี่ยครับผมชั้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า quartz pillar นั่นเองครับเอาล่ะคุณผู้ชมเรียบร้อยครับผมซึ่งดูเงาสะท้อนดิโคตรสวยอ่ะสมจริงจัดนะครับโอ้โหดูมีสะท้อนแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็เราจะเอาพรมมาแปะไว้ครับผมเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับแปะไปเลยซึ่งถ้าเป็นสระน้ำเนี่ยมันก็ต้องมีน้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับผมเราก็จะเติมน้ำกันเลยดีกว่าครับกลายเป็น water เนี่ยครับผมแล้วก็จะเป็นบันไดนิดนึงเอาไว้ขึ้นลงนั่นเองครับอ่าสักประมาณมุมเนี้ยคุณผู้ชมเราจะปรับแต่งเพิ่มนิดนึงฮะสำหรับฝั่งนี้เนี่ยเราจะเอาไม้โอ๊กมาตกแต่งนั่นเองคุณผู้ชมโดยการวาง oak plank เนี่ยไปก่อนนะครับปึ๊บอ่าวางแบบสลับสลับเนี่ยครับผมประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ด้านแนวนอนเนี่ยก็จะเป็นไม้เรียบนั่นเองคุณผู้ชมวางเข้ามาเลยครับเพิ่มความสวยงามครับผมเอาล่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะและที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นแบบว่าที่กระโดดนั่นเองคุณผู้ชมอ่ะเอาไว้กระโดดน้ำนะครับใช้เป็นแบบว่า iron trapdoor ต่อเข้ามานะครับผมแล้วก็เลือกสีพรมที่ชอบได้เลยฮะสมมติว่าเอาเป็นแบบว่าสีส้มเนี่ยกับเขียวละกันสีแบบว่าสดใสดีครับผมเอาไว้กระโดดนะเอาล่ะและนี่คือสระน้ำในเกม Minecraft นั่นเองครับผมแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปครับผมมันก็จะเป็นแบบว่าแบบ Minecraft เนี่ยในยุคของสิบปีที่แล้วนะครับซึ่งผมก็เป็นแบบผู้เล่น Minecraft เนี่ยในยุคสิบปีที่แล้วเหมือนกันคุณผู้ชมผมรู้จักแมปนั้นเป็นอย่างดีเลยครับมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าโอเคครับผมเจ้านี้เราเข้ามาใน map แล้วนะครับนี่เป็นไงหน้าตาค่อนข้างคุ้นๆเลยนะครับแต่ว่ามาในเวอร์ชันนี้เนี่ย shader ทำให้มันดูสวยขึ้นเหมือนกันนะเฮ้ยอ่านป้ายไม่ออกเลยอ่ะผมใส่ฟอนต์พิเศษเข้าไปนะครับแต่ไม่เป็นไรเราจะไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมอ่ะโอเคเรียบร้อยครับผมไหนดูซิไอ้ด่านในหน้าปกเนี่ยมันคืออะไรวะ rainbow หรือเปล่านะครับลองดูกันจะไปคุณผู้ชมเจ้านี้ warp มาแล้วนะครับเอ้าไม่ใช่เหรอเหมือนว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ไปจุดที่มันควรไปนะเพราะฉะนั้นขอเช็คก่อนอ๋อคือแบบว่าเราจะตกมาจากตรงนี้หรือเปล่าวะอ่ะสมมติว่าแบบผมอยู่ตรงนี้แล้วกันนะเอาล่ะคุณผู้ชมเราจะลองตกกันดูครับผมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมตกลงมาดิครับตรงกลางครับผมอันนี้ก็จะเป็นด่าน rainbow นั่นเองอ่ะค่อยๆลงมาแบบนี้เลยนะครับรู้สึกเสียวดีเหมือนกันนะเนี่ยตกลงมาแล้วนะครับมีของอะไรหรือเปล่าปึ๊บมีเพชรครับผมแล้วไงต่ออ่ะไปเหรออันนี้กลับใช่ไหมโอเคกลับแล้วครับผมเขาบอกว่าอันก่อนเนี่ยมันจะต้อง unlock ใช่ไหมถึงจะไปได้เอ้าแต่ก็ unlock แล้วนี่นะไม่ได้การแล้วว่ะคุณผู้ชมเรามาลองแบบเอาพิกัดเนี่ยแล้ว warp มาเลยดีกว่านะครับเฮ้ยนี่ไงไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่ามันยังไงนะแต่แบบน่าจะเป็นแบบนี้แน่ๆแหละคุณผู้ชมอ่ะก็จะเป็นแบบว่าสีรุ้งแบบนี้เลยนะครับซึ่งด้วยความต่างของเวอร์ชันครับผมคำสั่งมันก็เลยน่าจะมีปัญหานะฮะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรแล้วกันแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปครับผมมันก็จะเป็นแบบว่า Minecraft นะครับแต่แบบทุกอย่างเนี่ยมันกลายเป็นโค้ดเนี่ยครับผมซึ่งไหนขอลองดูหน่อยดิมันจะเป็นยังไงครับเหมือนว่ามันจะเป็น resource pack อันนี้ครับผม ASCII Texture อะน่าสนใจนะเอาล่ะเรียบร้อยนะครับจากวันนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกถึงความแบบโทนของเกมเนี่ยเปลี่ยนไปเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับนี่เออว่ามันจะเป็นภาษาที่แบบภาษาคอมพิวเตอร์อ่ะคือทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็น texture แบบนี้ไปหมดเลยนะครับดูไกลเนี่ยผมเหมือน Minecraft สมจริงใช่ไหมแต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะครับในดู iron golem นี่โอ้โหเดี๋ยวผู้ชมลายตาจัดครับผมนี่ก็จะเป็นแบบว่าภาษาพวกนี้เลยฮะดูตามมันดิเป็นงี้เลยหลอนเหมือนกันนะคุณผู้ชมโอ้ดูยากดิครับคือแบบรายละเอียดเยอะจัดอะลายตาเลยคุณผู้ชมประตูนะครับหินอย่างนั้นเหรอโอ้โหเข้ามาในบ้านนะครับโอ้โหไม่อยากจะเห็นอะไรเลยดูดิขนาดไฟยังเป็นแบบนี้เลยแต่ลองดูใต้ดินนี่เป็นยังไงบ้างนะครับเอาล่ะเหมือนว่านี้จะเป็นลาวานะครับโอ้โหคุณผู้ชมนี่ลาวาเหรออารมณ์เหมือนแบบหน้าจอแฮกเกอร์เลยนะลาวาของเราเนี่ยน่ากลัวเกินไปแล้วเออว่ะแล้วถ้าเป็นแบบประตู Nether ล่ะฮะ mood มันน่ากลัวจัดเลยเนี่ยไอสระน้ำ summer ที่เราทำไว้เนี่ยโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นอ่ากระเบื้องด้านล่างนะครับเป็นไงไอ้บล็อกพวกนี้มันดำหมดเลยอะแล้วก็ flint and steel เนี่ยผมไหนลองสร้างดูดิเรียบร้อยนะครับจุดไปเลยคุณผู้ชมนี่อุ้ยทำไมไฟมันเป็นแบบนี้วะเนี่ยจากที่เรามองดูว่าผมมันก็น่าจะเป็นตัวอักษรเนี่ยเหมือนอันนี้นะครับแต่ว่ามองยากกว่านะเฮ้ยลู villager อย่างนั้นเหรอแต่เอาจริงเนี่ยมันก็ดูสวยดีเหมือนกันคุณผู้ชมมันเป็นวงเวทอะไรสักอย่างเลยว่ะไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมปวดตาออกไปดีกว่าครับและก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปแล้วผมมันก็จะเป็นการแกล้งลุง villager นั่นเองนะครับซึ่งเหมือนมันจะเป็นแบบหมู่บ้านใช่ปะแล้วก็ anvil เนี่ยมาทับนั่นเองครับซึ่งวิธีเนี่ยง่ายมากเลยคุณผู้ชมที่ผมนึกออกเนี่ยอย่างแรกก็เลยจะเซตบล็อกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเอาเป็นบล็อกอะไรก็ได้แหละอย่างเช่นแบบว่าอ่า stone แล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเอาล่ะ stone ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็จะมาอีกฟากของหมู่บ้านนั่นเองครับเสกเหมือนเดิมเลยสำหรับชั้นแรกเนี่ยเราจะทำเป็นแบบกระจกนะครับผมหรือว่าบล็อก barrier ก็ได้นะแล้วก็ชั้นที่สองเนี่ยเราก็จะเซตเป็น anvil นั่นเองครับผมเอาเป็นกระจกก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็โอเคเซตเป็น anvil ครับผมเจ้าวันนี้เยอะจัดนะครับคุณผู้ชมว่ากี่บล็อกวะเอาใหม่ดิ anvil นะครับ เก้าพัน บล็อกเหรอ anvil ทั้งหมด เก้าพัน บล็อกเนี่ยถ้ามันตกลงมาทับหมู่บ้านเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับน่าสนใจครับผมเอาล่ะจากวันนี้เซฟที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพนี้กันเลยดีกว่าเตรียมคำสั่งไว้นะครับให้ชั้นนี้เนี่ยกลายเป็นอากาศนั่นเองสาม สอง หนึ่งร่วงไปเลยครับผมจากวันนี้เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกถึงความ lag เลยเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมมันร่วงลงมาแล้วครับมันเป็น wave หรือเปล่าวะหรือร่วงพร้อมกันเลยวะเนี่ยโอ้โห lag ครับผม lag เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไหวไหมเนี่ยคุณผู้ชมดูดิร่วงลงมาแบบนี้เลยอะกระตกจัดครับผมไม่น่าเลยควรจะปิด shader เนี่ยเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเหมือนหมู่บ้านของเรามันแบบเปลี่ยนไปเลยนะครับเปลี่ยนแบบเปลี่ยนจริงๆอะแต่ไอพวกนี้ยังรอดนะเนี่ย iron golem นะครับมีร้าวครับผมแต่ว่ายังไม่ตายฮะนี่ทุกบล็อกเนี่ยก็คือแบบมี anvil ร่วงมาทับหมดเลยเนี่ยครับผมคิดในแง่ดีนะเหมือนเป็นการอัปเกรดนะครับผมหมู่บ้านเนี่ยให้มันมีไอ้เหล็กพวกนี้เนี่ยมาทับเอาไว้นะครับและนี่คือผลที่ตามมานะครับผมในการแกล้งของเราครั้งนี้นั่นเองครับหมู่บ้านเปลี่ยนไปเลยครับผมเอาล่ะแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับมันก็จะเป็นแบบว่าจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าแบบรอบๆหมู่บ้านเนี่ยมันมีป้อม pillager อยู่เต็มไปหมดเลยครับเดี๋ยวเราไป test ในโลกเรียบดีกว่าเฮ้ยมาถึงก็คือแบบเจอหมู่บ้านเลยนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแผนการกันเลยคุณผู้ชมแผนการอันชั่วร้ายนะครับซึ่งเราจะเริ่มป้อมแรกเนี่ยที่ตรงนี้เลยแล้วกันในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันก็จะมีคำสั่งอยู่ครับผม place structure นะครับ pillager outpost นั่นเองครับผมอ่ะตั้งมาเลยครับทีละอันนะครับผมเอารอบๆหมู่บ้านเลยไหนดูดิมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็เซตไป อาจจะเกิดการปะทะครั้งใหญ่เลยก็ได้นะจัดไปครับผมเออวางไปอีกวางไปอีกเอาให้มันรอบๆหมู่บ้านเลยครับน่าจะเหลือแค่หนึ่งแหละตรงนี้ครับผมจัดไปและนี่คือหมู่บ้าน villager นะครับผมแล้วก็มี pillager outpost เนี่ยอยู่รอบๆหมู่บ้านนั่นเองครับตอนนี้เปิดเป็น normal ใช่ไหมอะสมมติว่าเราแบบเป็นนักท่องเที่ยวแล้วกันเดินมานะครับผมมันจะมีพวกนั้นโผล่มาหรือเปล่าวะเฮ้ยตัวนี้มีอะไรด้วยฮะอ่าไอพวก pillager อยู่ไหนอะหรือไม่มีวะเฮ้ยเป็นไปได้เหรอรอบๆมันก็ยังมีเลยนะอย่างเช่น iron golem อะไรเงี้ยมันจะไม่โผล่มาจริงหรอถ้าอยากให้สมจริงใช่ไหมเราก็ต้องวางเองแล้วแหละวางไว้รอบๆหมู่บ้านเลยครับผมเอออ่าโอเคประมาณนี้ก็น่าจะได้นะครับก็คือแบบ pillager เนี่ยเมื่อควรเข้ามาลุมในหมู่บ้านแบบนี้ครับผมเออลุมยิงไปเลยแล้วลุงก็จะโดนลุมกระทืบนะครับ iron golem ที่ปกป้องได้เนี่ยอยู่ไหนวะโอ้มีแค่ตัวเดียวเองจะสู้ได้ยังไงวะเนี่ยเกิดการปะทะครั้งใหญ่นะครับลุงลูฟี่ก็ไม่น่าไหวครับผมซอมบี้มาด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้นี่แปลกๆแล้วมาได้ยังไงฮะโอเคผมแล้วก็สำหรับอย่างสุดท้ายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับผมก็คลิปนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าวิธีทำลาย flint and steel นะครับผมใน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินั่นเองครับซึ่งมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมของคุณอโซนั่นเองครับไหนดูดิเราจะทำอะไรบ้างนะครับนี่ประตูแบบยาวมากๆเลยครับผมก็จะมีของสามอย่างอย่างนั้นเหรออย่างแรกก็จะเป็นรั้วนะครับอ่ะวางรั้วไปครับผมอ๋อคือใส่แกะเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ยังไงต่อใส่คำสั่งนะครับให้มันแบบว่ากลายเป็นอากาศเหรอก็คือแบบว่าเป็นการจุดประตูนะครับแล้วก็ทำลายประตูนั่นเองเฮ้ยหายไปอย่างรวดเร็วเลยว่ะแต่แกะมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย what the fuck เอาล่ะก็ได้ก็ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถกดไปดูได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ